สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะ มารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่0นะคะ วิ่ง1แล้วก็วิ่ง8นะคะ ก็จะเข้า1441นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ เข้าชุดตัวรองนะคะ1441นะคะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่1 4แล้วก็6นะคะ1นะคะแอดก็จะให้1001 1221 1441แล้วก็1551นะคะ4นะคะแอดก็จะให้4004 4224 4554แล้วก็4664นะคะ6นะคะแอดก็จะให้6006นะคะ6116 6336แล้วก็6886นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ1นะคะแอดก็จะชอบ14นะคะกับ15นะคะ10กับ12ก็เป็นตัวรองนะคะ4นะคะแอดก็จะชอบ 45 กับ 46 นะคะ 40 กับ 42 ก็เป็นตัวรองนะคะ 6 นะคะ แอดก็จะชอบ 6 61 กับ 63 นะคะ 60 กับ 68 ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้ 11 44 แล้วก็ 66 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ แอดก็จะเจาะให้ 215 546 663 แล้วก็ 146 นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็จะให้ 1441 1551 4554 4664 6116 แล้วก็ 6336 นะคะ ตัวรองชุดตัวรองนะคะ ก็จะมี 1001 1221 4004 4224 6006 แล้วก็ 6886 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ เดือนกันยายน 2565 นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ